© นอนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดียทิรานักพากเสียงที่เสียงไม่เสถียรนะคะแฟนฟิก่อจานเรื่องดวงใจองค์รัชธายาทต,ตอนที่ห้าเซียวจิ้นเหว่รีบหันหน้าหลบแทบไม่ทันเขาเกือบจะได้เห็นน้องชายองค์เล็กของหวังหลงเทียนเสียแล้วแต่ดีที่หลับตาทานันไม่งั้นคงได้จำติดตาไปอีกนานคนอะไรไรายางอายนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นองค์รัชทายาทแล้วล่ะก็ คงได้เห็นดีกันไปข้างเมื่อหวังหลงเทียนสังเกตเห็นท่าทางของคุณตรงหน้าขเขาก็ยกยิ้มด้วยความชอบใจแกล้งคุณอื่นนี่มันสนุกดีจริงเรื่างหนาที่เปลยเปล่าเดินลงไปนอนในอ่างขนาดใหญ่ที่มีน้ำอุ่นๆส่วนกาดยางเซีลวจิ้นเหยียงเยมื่อเห็นว่าอีกคนเดินเข้าห้องน้ำไปแล้วตนก็หันมาเก็บเสื้อผ้าที่หวังหลงเทียนถอดกองเอาไว้แล้วนำไปไว้ในที่ที่มันควรอยู่แต่ผ่านไปได้สักครู่เสียงเรียกก็ดังมาจากคนในห้องน้ำ นี่มาถูหลังให้หน่อยสิเซียวจิ้นเหยาถึงกับตกใจนี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอเขาไม่ใช่แม่นงนะทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแต่ความไม่พอใจทั้งหมดก็ทำได้แค่คิดในใจยังไงก็ต้องทำตามคำสั่งของคุณชายรงอยู่ดีเซียวจิ้นเหยาก้าวเท้าเข้ามาในห้องน้ำเขาเดิอนอย่างเชื่องช้าและก้าวเดินแบบไม่มั่นใจหน้าก็ไม่หันไปมองอีกคนจนคนในอ่างนึงกลำคัญกับท่าทีประหลาดของอีกฝ่าย เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมชักช้าจริงหวังหลงเทียตนตะเบงเสียงดุไอ้ห้องน้ํานี่ก็กว้างขวางอย่างกับห้องนอนกว่าเซียวจิ้นเหียวจะก้าวเดินมาถึงก็ทําให้หวังหลงเทียนฉุนได้เลยละเรื่องหนานอนแช่น้ําปลายเท้ายกผ้าที่ปากอ่างลําตัวก็เอ็นพิงพนักอ่างด้านหลังสองแขนเกาะขอบอ่างไว้หลวมๆเขายื่นฟองน้ําให้เซียวจินว้นเหียวพร้อมกับลุกนั่งเพื่อให้ร่างบางถูหลังให้ เซียวจิ้นเหวารับฟองน้ำไปท่าทีของเขาแก้ๆกลังๆเหมือนคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีอ๋อรีบถูเร็วเข้าสิหวังหลงเทียนเอ่ยเร่งทำให้เซียวจิ้นเหว่เอื้อมมือไปถูแผ่นหลังแกร่งชัดช้าพระองค์ใช้ให้กาดทำแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับร่างบางนึกสงสัยเขาจึงได้ถามแบบนั้นออกไปก็ไม่นะเพิ่งจะมีนายนี่แหละที่ฉันให้ถูหลังให้ วังรงเทียนทำหน้าระรื่นนั่นทำให้เซียวจิ้นเยายิ่งนึกหมันไส้หลงเทียนมากขึ้นแต่ก็ทำได้แค่เก็บเอาไว้ในใจอย่าไปขัดใจองค์รัชทายาทเลยจะดีกว่าแล้วเรื่องทำน้ำให้อาบละ่ะร่างบางถามต่อก็พวกแม่บ้านไงที่ทำคนในอ่างตอบกลับถ้างั้นทำไมพระองค์ถึงใช้ให้ผมทำก็เพราะนายตบหัวฉันไงก็บอกไปแล้วว่านายต้องไถ่โทษอ่ะวังลงเทียนดุใส่ อ๋อเข้าใจแล้วครับที่แท้ทั้งหมดนี้ก็คือการไถ่โทษงั้นสินะเซียวจิ้นเหยาถูตัวให้หวังหลงเทียนไปเรื่อยๆแขนหลังอกบ่าคอแต่เมื่อวังหลงเทียนเห็นว่าเซียวจิ้นเหยาททาทุกอย่างไปได้ด้วยดีเขาก็เริ่มจะไม่สนุกจึงคิดที่จะแกล้งอย่างอื่นอีกฝ่ามือของหวังหลงเทียนตีลงไปบนผิวน้ําด้วยความแรงทําให้น้ําในอ่างที่มีแต่ฟองสบู่ สาดกระเซ็นไปใส่ตัวเซลยวจิ้นเหยียงจนเลอะไปหมดนี่พระองค์ทำอะไรเนี่ยผมเปียกหมดแล้วนะเซลยวจินเหยี่ยงรีบลุกขยับหนีพลางก้มมองเสื้อผ้าตัวเองอ๋อเง้นเหรอโทษทีโทษทีหวังหลงเทียนยิ้มและหัวเราะเบาๆทำให้เซียวจิ้นเหียวถึงกับมุดหงิดขึ้นมานี่เขากำลังโดนคนในอ่างแกล้งอยู่ในแน่แต่เขาก็ไม่สนใจและถูตัวให้กับคนเจ้าเล่ห์ต่อไปทำให้หวังหลงเทียนนึกเซงขึ้นมาทันที ที่การกระทําของเขาไม่มีผลอะไรต่อคนตรงหน้าเลยแผนการใหม่ผุดเข้ามาในหัวหวังหลงเทียนถ้าวันนี้ทําให้เสียจินเหวาวยงโมโหไม่สําเร็จเขาคงนอนไม่หลับเป็นแน่ถูตรงนั้นให้หน่อยสิร่างน้ำบิดไหลเอียงตัวนิดหน่อยเพื่อที่ร่างบางจะได้สะดวกเวลาถูตัวให้เขาตรงไหนครับก็ด้านข้างเนี่ยไงมันคันเร็วๆเข้าสิเจ้าของเรื่องร่างกำยำเอ่ยด้วยความหงุดหงิดและเร่งรา้า พระองค์ก็หันมาสิครับอย่าเอียงหน้าหนีสิผมถูไม่ถึงนะมือบางยื่นแขนออกไปหวังจะถูตรงจุดนั้นตามที่หวังหลงเทียนบอกหน่อยก็เอื้อมมาหน่อยสินั่น่ะตรงนั้นเ <s> ซียวจิ้นเหวี่ถอนหายใจให้กับความเรื่องมากของอีกคนแต่ก็ยอมทำตามคำสั่งไปอยู่ดีเขาเอื้อมมือไปถูตรงจุดที่อีกคนบอกแต่หวังหลงเทียนก็แกล้งเอ็นตัวหนี แถมยังแกล้งว่าถูไม่โดนจุดอีกไม่ใช่ตรงนั้นเอื้อมมือมาอีกหน่อยได้ไหมก็พระองค์เอาแต่เอ็นหลบหนีแบบนี้มันจะถูดโดนไหมล่ะครับฉันไม่ได้หลบนะนายก็ขยับตัวมาอีกซิเห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่โดนตรงที่คันเนี่ยวังหลงเทียนเริ่มจงดหงิดใจทำให้เซียวจิ้นเหยาถึงกับหน้านิ้วคิ้วขมวดแต่ก็ยังต้องฝืนทําตามคําสั่งขององค์รัชทายาทยจอมเรื่องมากคนนี้ต่อไปเซียวจิ้นเหียาเอ็นตัวไปเรื่อยๆ เขากำลังเผลอทำตามแทนของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อหวังรุ่งเทียนเห็นว่าตอนนี้เหมาะแล้วเขาก็ดึงตัวของร่างเล็กลงไปในอ่างที่เขานั่งแช่อยู่ทันทีเซียวจิ้งเหว่ยหลับตาสนิทพระน้ำกระเด็นใส่ใบหน้าก่อนจะลืมตาม,มาเจอว่าใบหน้าของอีกคนอยู่ใกล้กับใบหน้าของเขามากและเหตุการณ์นี้ทำให้สายตาของทั้งคู่ประสานกันผงแก้มร้อนเผาหัวใจเต้นแรงหูกระดงกันทั้งสองฝ่ายเนีตนี พระองค์ทำอะไรเนี่ยเมื่อได้สติเซียวจิน้นเหียวก็รีบตอบว่าคุณที่อุ้มเขาอยู่ในตอนนี้ทันทีอ๋อขอโทษทีนะฉันทำนายเปียกอีกแล้วอนะฮ่ะฮฮหวังหลงเทียนหัวระออกมาเขาชอบใจนักที่ได้เห็นใบหน้าสวยๆของเซียวจิน้นเหียวบึ้งตึงแบบนี้นี่พระองค์แกล้งผมนี่เมื่อเห็นรอยยิ้มของหวังหลงเทียนเซียวจิ้นเหียวก็เข้าใจทันทีว่าตดนกำลังโดนแกล้องอะไรนะ ฉันเปล่าแกล้งเนอะฉันจะไปแกล้งนหะยทำไมกันละ่ะแม่ปากจะเอ่ยปฏิเสธแต่เขากระหัวเราอออกมาด้วยความพึงพอใจเหมือนว่ากำลังสนุกที่ได้ทำแบบนี้เสี่ยวจิ้นเหยี่ยวทำหน้ามุย้ยเขามองหวังหลงเทียนที่เอาแต่หัวราะพลางพึมพำออกมาเสียงเบานี่มันแกล้งกันชัดๆแล้วนี่เมื่อไหร่จะลุกไปล่ะเนี่ยแล้วนี่เมื่อไหร่จะลุกล่ะเนี่ยเดี๋ยวอุงชายน้อยของฉัน ก็ลุกขึ้นมาทิ่มก้นนายรับรหวังหลงเทียนยื่นใบหน้าเข้าไปกระซิบที่ข้างหูบางพลางหัวเราะคิกคักพอได้ยินแบบนั้นเซียวจิ้นเหยาก็ดีตัวลุกขึ้นแทบไม่ทันเสรหว,วังหลงเทียนก็เอาแต่หัวเราะไม่หยุดผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับหวังหลงเทียนเอาแต่หัวเราะไม่หยุดดูจะสนุกมากกับการได้แกล้งคนอื่นร่างบางทำได้แค่พยายามใจเย็น ก็เลยค้อหัวให้คนที่นั่งหัวเระแล้วรีบเดินไปแบบไม่รอฟังคำอนุญาตเพราะเขาเริ่มจงุดหยิดให้กับคุณชายขี้กแกล้งคนนี้ซะแล้วแต่ถึงกระนั้นหวังหลงเทียนก็ยังไม่พอใจในตอนที่เซียวจิ้นเหียาไม่อยู่เขารีบแต่งตัวให้เสร็จก่อนที่เซียวจิ้นเหียาจะกลับมาและหนีออกนอกวังอีกครั้ง <c oughs> คราวนี้ก็มาดูกันว่านายจะทนอยู่ที่นี่ได้อีกสักกี่นะ้ำกลาดียังไงมาทําให้ฉันต้องดูนพ่อดูฉันไม่เอานายไว้หรอกนะเสียวจิ้นเหยา พูดจบร่างสูงก็กระโดดปีนกำแพงหลังวังออกไปเวลา23.45นาฬิกาีนาทีวังรวมงเทงียนขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมายังผับที่เขามักจะไปดื่มอยู่บ่อยๆในช่วงค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาและเสียงเพลงดังกระหึ่มจากภายในผับนั้นกำลังดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามาขณะที่ร่างสูงจอดรถมอเตอร์ไซค์และกำลังเดินเข้าไปในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสงสีและเสียงหัวเราะ เขามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเหมือนกับว่ามีใครบางคนกําลังเฝ้ามองเขาอยู่หวังหลงเทียนชง,งักหยุดเดินและหันมองไปรอบๆสายตาของเขาไล่ไปตามมุมต่างๆของลานจอดรถและทางเข้าผับแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรที่น่าสงสัยคนที่เขาเห็นมีแค่กลุ่มคนที่พูดคุยกันเสียงดังและกําลังเดินเข้าออกจากผับเขาไม่สามารถเช็คความรู้สึกแปลกๆที่ราวกับว่ามีเงาคอยตามติดเขาอยู่ทุกฝีก้าวได้ หว,หวังหลงเทียนบนก่อนจะตัดสินใจเดินต่อเข้าไปในพับโดยพยายามลืมเลือนความรู้สึกแปลกประหลาดนี้เพื่อสนุกกับการสังสรรค์นในค่ำคืนนี้เซียวจิ้นเหว่วกลับมาที่ห้องนอนขององค์รัชททยาทแต่ดันไม่เจอหวังหลงเทียนในห้องนอนที่กว้างขวางนี้เขาหายไปแล้วอง์รัชเทายา่ยาดพะยะค่ะเซียวจิ้นเหยว่เดินตามหาทุกซอกมุมในห้องแต่ก็ไม่เจอ เขาออกมาตามหารอบๆด้านนอกอยู่สักพักแต่ก็ไม่เจออีกเช่นกันองค์รัชทายญาตหายไปไหนหรือว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับพระองค์พูดจบเซียวจิ้นเหยก็วิ่งตามหาองค์รัชถายญาติไปซะทั่ววังแต่ก็ยังไม่เจอสักทีเขาหยุดวิ่งและยืนหอบเหนื่อยอยู่ทางด้านหลังวังถ้าเราหาคุณชายรองไม่เจอต้องเป็นเรื่องแน่นนะแต่นี่มันในวังนะใครจะกล้ามาทำอะไรคุณชายรองได้วะ เซียวจิ้นเหวี่ยงหยุดคิดทบทวนความเป็นไปได้อยู่สักพักและมองไปทางกำแพงรือวังที่เขาเห็นว่าหวังหลงเทียนเคยปีนเข้ามาเมื่อช่วงหัวค่าหรือว่าจะหนีออกไปข้างนอกอีกแล้วเซียวจิ้นเหวี่ยงหายใจเหนื่อยพร้อมกับความรู้สึกหงึดหงิดที่องค์รัชทายาทกําลังจะสร้างปัญหาให้เขาต้องวุ่นวายนาฬิกากําลังเดินไปเรื่อยๆร่างสูงโปร่งเองก็เดินวนไปวนมาไม่ต่างจากเข็มของนาฬิกาใจร้อนกรน และจุดเจอะเพื่อรอหวังหลงเทียนอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆก,กับจุดที่เขาเห็นว่าร่างสูงปีนกำแพงเมื่อครั้งก่อนหากเคยปีนตรงจุดนั้นแล้วเซียวจินเหยี่ยวคิดว่าหวังหลงเทียนก็คงต้องปีนกลับมายัางจุดเดิมอีกแน่นอนทางด้านหวังหลงเทียนเขากำลังนั่งดื่มอยู่หน้าเคาน์เตอร์ดื่มไปได้สักสองสามแก้วแล้วแต่จู่ๆเขาก็นึกขำที่แกล้งเซียวจินเหยียงได้ <c oughs> ป่านนี้คงจะหาฉันจนทั่ววังแน่เลยหวังหลงเทียนยกยิ้มอย่างชอบใจเขาสนุกกับการที่ได้แกล้งกาดของตัวเองนักการหลายๆคนที่ผ่านมาก็เจอมาไม่ใช่น้อยใช่ว่าจะมีแค่เซียวจิ้นเหยวที่เจออะไรแบบนี้การที่หวังหลงเทียนทำแบบนี้เพราะจะได้เปลี่ยนกาดไปเรื่อยๆกาดแต่ละคนจึงปรับตัวไม่ทันเพราะมักจะตัดสินใจลาออกไปสักก่อน มันทาให้หวังหลงเทียนสนุกกับการฉีกกรอบของตัวเองทิ้งไปสลึกเกินเขาไม่ชอบอยู่ในกรอบที่พ่อวางไว้ให้แต่มันเลี่ยงไม่ได้เลยต้องทําแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาแอบทําได้ในยามที่อยากเป็นตัวของตัวเองการแต่ละคนจะได้รับคําสั่งให้รายง,งานความประพฤติขององค์ราชทายาทให้่าบาและเสด็จยาได้ทรงทราบหวังหลงเทียนจึงชอบแกล้งการทุกคนให้อยู่ไม่ได้จนต้องลาออกไปนั่นก็เพราะว่าหวังหลงเทียนไม่ชอบ ที่จะให้ใครมาคอยจับตาม,มองและต้องคอยรายงานเหมือนกับว่าเขาเป็นนักโทษที่ไปทำความผิดอะไรมา